สรุปกิจกรรมเด่นที่จังหวัด LAMPANG ได้ปฏิบัติภารกิจสนองนโยบายรัฐบาลและคสช.เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของราษฎรในรอบเดือนที่ผ่านมาและนำเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ออกสู่สาธารณะดังนี้ครับ เริ่มกันที่ชาว LAMPANG ขอต้อนรับผู้บริหารจังหวัด LAMPANG ชุดใหม่นำโดยนายสามารถลอยฟ้าย้ายมาจากผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีมานั่งเก้าอี้ผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG นายสมชัยกมลเทพเทวินจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์และนายสมชัยกิจเจริญรุ่งโรจน์จากรองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสย้ายมารับตำแหน่งรองผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG เพื่อร่วมกันผลักดัน LAMPANG ให้เป็นนครแห่งความสุขและน่าอยู่ วันแรกของการเข้ารับตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG พร้อมรองผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG ได้เข้าสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง LAMPANG และเข้ากราบนมัสการสักการะพระเถระชั้นผู้ใหญ่ประจำจังหวัด LAMPANG เพื่อความเป็นสิริมงคลและขอพรเป็นกำลังใจในการทำงาน ทันทีที่เริ่มงานพ่อเมือง LAMPANG คนใหม่เดินสายพบปะส่วนราชการทั่วศาลากลางจังหวัดพร้อมเริ่มนโยบายเฉียบพลันทันทีให้ทุกส่วนเร่งทำห้าสอปรับภูมิทัศน์ภายในสำนักงานให้มีความสะอาดหูสะอาดตาสร้างภาพลักษณ์ที่ดีในการให้บริการแก่ประชาชนด้วย Service Mind โดยเฉพาะห้องน้ำบนศาลากลางจังหวัดให้ปรับปรุงเปลี่ยนสุขภัณฑ์ติดเสียงตามสายสร้างบรรยากาศห้องน้ำยอดเยี่ยมได้มาตรฐานเป็นแบบอย่างให้กับหน่วยงานอื่นทั่วทั้งจังหวัด LAMPANG ผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG จัดรายการวิทยุผู้ว่าพบประชาชนทุกวันจันทร์เวลา หกนาฬิกาถึง เจ็ดนาฬิกาทางสวท LAMPANG เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์เพื่อสื่อสารสร้างการรับรู้และสร้างความเข้าใจอันดีแก่ประชาชนชาว LAMPANG ให้เข้ามามีส่วนร่วมพัฒนาร่วมแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนโดยเฉพาะปัญหายาเสพติดและการตัดไม้ทำลายป่าย้ำจุดแตกหักอยู่ที่หมู่บ้านชุมชนกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยแพทย์สารวัตรและกรรมการหมู่บ้านต้องร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง ผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG นำหน่วยงานทุกภาคส่วนร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาหน้าอนุสาวรีย์พลตรีมหาอมาตย์โทเจ้าบุญยวาสวงศ์มานิตเพื่อสักการะดวงพระวิญญาณน้อมรำลึกถึงคุณความดีและเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทีต่ออดีตเจ้าผู้ครองนคร LAMPANG และเป็นผู้ก่อตั้งโรงเรียนบุญยวาสวิทยาลัย คณะผู้บริหารจังหวัด LAMPANG โดยการนำของผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG เข้าพบปะหารือร่วมกับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบสอง ที่ห้องประชุมวอลรูมค่ายสุรศักดิ์มนตรีเพื่อหาแนวทางปฏิบัติราชการด้านความมั่นคงป้องกันและแก้ไขปัญหาสังคมและปัญหาสิ่งแวดล้อมในจังหวัด LAMPANG ผู้บริหารจังหวัด LAMPANG เข้าพบหารือกับผู้บริหารการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยแม่เมาะเพื่อรับทราบแนวทางการผลิตกระแสไฟฟ้าและมาตรการป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมรวมถึงการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนที่ได้รับผลกระทบย้ำให้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงเข้ามาส่งเสริมและแก้ไขปัญหาในชุมชน สำนักนโยบายและแผนการขนส่งและจราจรกระทรวงคมนาคม ประชุมศึกษาความเหมาะสมทางด้านเศรษฐกิจ วิศวกรรมและผลกระทบสิ่งแวดล้อม โครงการพัฒนาและออกแบบรถไฟรางคู่ ช่วงเด่นชัยเชียงใหม่ที่จังหวัด LAMPANG โดยมีนายสมชัยกมลเทพเทวิน รองผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG เป็นประธาน ผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG ประชุมหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และได้มีการติดตามปัญหาสถานการณ์น้ำที่เขื่อนกิ่วลมและเขื่อนกิ่วคอหมา วันสองเขื่อนใหญ่มีปริมาณน้ำเหลือน้อยที่สุดในรอบ สามสิบ ปี เร่งวางมาตรการการบริหารจัดการน้ำรองรับวิกฤตภัยแล้งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต มหาวิทยาลัยราชมงคลล้านนา LAMPANG ได้จัดกิจกรรมส่งเสริมการรักษากฎวินัยจราจรรณรงค์ขับขี่ปลอดภัยในสถานศึกษา ร่วมกันจัดตั้งขบวนจักรยานยนต์ขับขี่ปลอดภัย สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG เป็นประธาน สำนักงานประกันสังคมจังหวัด LAMPANG เดินหน้าปฏิรูประบบทำงาน เพิ่มสมรรถนะการให้บริการด้วยระบบไอทีที่ทันสมัย เปิดศูนย์ประกันสังคมยุคใหม่ รองรับผู้ประกันตนในพื้นที่จังหวัด LAMPANG กว่า หนึ่งแสน ราย หน่วยงานทั้งภาครัฐและเอกชนร่วมสร้างความสุข มอบของขวัญให้แก่ชาว LAMPANG โดยจัดการแข่งขันมหกรรมมวยโลกต้านภัยยาเสพติด ศึกปูนอินทรีสถานโลก ที่เวทีมวยชั่วคราว ชุมชนบ้านแม่เมาะหลวง ตำบลแม่เมาะ มีผู้ให้ความสนใจเข้าชมเป็นจำนวนมาก จังหวัด LAMPANG ร่วมกับกลุ่มภาคเหนือตอนบน และการรถไฟแห่งประเทศไทย จัดกิจกรรมนั่งรถไฟแอวเมืองเหนือ รอบปฐมฤกษ์ นำประชาชนและนักท่องเที่ยวกว่า สองร้อย คน ท่องเที่ยวตามเส้นทางสายประวัติศาสตร์กว่า ร้อย กิโลเมตร จากสถานีรถไฟเชียงใหม่ ถึงสถานีนคร LAMPANG เพื่อผลักดันเส้นทางการท่องเที่ยวทางรถไฟสายเหนือ ชาวบ้านในชุมชนบ้านป่าตันเหนือและป่าตันใต้ในอำเภอแม่ทะ จัดประเพณีตานก๋วยสลากหลวง เพื่อสืบสานศิลปวัฒนธรรมประเพณีไทยล้านนา รวมพลังศรัทธาชาวบ้าน แห่สลากพัดและเครื่องอัฐบริขาร เนื่องในงานบุญใหญ่เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัว ผู้ว่าราชการจังหวัด LAMPANG พร้อมคณะผู้บริหารจังหวัดเข้าเยี่ยมชมโรงงานสีเขียวของบริษัทปูนซีเมนต์ไทย LAMPANG จำกัด พร้อมศึกษานวัตกรรมกระบวนการผลิตและการทำเหมืองผลิตปูนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คนในสังคมและชุมชนโดยรอบ สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างเกื้อกูลและไม่เดือดร้อน หน่วยงานด้านความมั่นคงของจังหวัด LAMPANG สนธิกำลังเข้าตรวจสอบโรงงานแปรรูปไม้ท้ายหมู่บ้านปงใต้ ตำบลปงยางคก อำเภอห้างฉัตร ตรวจยึดไม้หวงห้ามที่ลักลอบตัด และนำมาแปรรูปเป็นจำนวนมาก นายจิรชัยมูลทองโร่ย หัวหน้าผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะติดตามโครงการตามแผนพัฒนาจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่จังหวัด LAMPANG ได้รับการจัดสรรงบประมาณ สองร้อยยี่สิบแปด ล้านบาท รวม สิบห้า โครงการ กำชับให้ดำเนินโครงการและใช้จ่ายงบประมาณด้วยความโปร่งใส เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประชาชน หม่อมหลวงปนัดดาดิศกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีติดตามผลการดำเนินงานโครงการขุดลอกอ่างเก็บน้ำห้วยเสลียมเพื่อแก้ไขปัญหาขาดแคลนน้ำของพี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอเกาะคาโดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางร่วมให้การต้อนรับ โอกาสเดียวกันนี้ได้มาบรรยายพิเศษเรื่องคุณธรรมตามรอยเบื้องพระยุคลบาทให้ความรู้หลักคุณธรรม สิบสอง ประการเสริมสร้างจิตสำนึกรักชาติแก่ผู้นำชุมชนและเยาวชนที่ห้องประชุมองค์การบริหารส่วนจังหวัดลำปางมีผู้เข้าร่วมรับฟังกว่า เจ็ดร้อย คน เจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงเข้าตรวจสอบไม้ห่วงห้ามขนาดใหญ่จำนวนสองท่อนถูกลักลอบตัดโค่นทิ้งไว้บริเวณเขื่อนกิ่วลมคาดมีความเกี่ยวข้องกับผู้เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่ขณะนี้ได้สืบหาตัวผู้กระทำความผิดเตรียมแจ้งข้อหาดำเนินคดีตามกฎหมายแล้ว บริษัทปูนซีเมนต์ไทยลำปางจำกัดจัดกิจกรรมคิกออฟทำแนวกันไฟในพื้นที่ป่าอนุรักษ์รอบโรงงานระยะทางร่วม สิบห้า กิโลเมตรมีผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางหัวหน้าส่วนราชการและชาวบ้านในชุมชนร่วมกิจกรรม ศูนย์พัฒนาอุตสาหกรรมเซรามิกกรมการส่งเสริมอุตสาหกรรมขับเคลื่อนพัฒนาศักยภาพกลุ่มเซราคลัสเตอร์ของจังหวัดลำปางนำผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี เซรามิกในพื้นที่ร่วมสัมมนาเสริมแนวคิดด้านการตลาดในหัวข้อเซราเอ็กเซเลนต์ยุทธศาสตร์สู่ความเป็นเลิศในคลัสเตอร์เซรามิกที่โรงแรมลำปางเวียงทอง นางรัชนีลอยฟ้านายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางประชุมคณะกรรมการและสมาชิกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปางครั้งแรกที่เข้ารับตำแหน่งที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอเมืองลำปางย้ำงานของเหล่ากาชาดเป็นงานสาธารณกุศลไม่มีผลประโยชน์ต้องอาศัยความเสียสละของมวลสมาชิกร่วมกันทั้งกำลังกายและกำลังใจเพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้ในพื้นที่จังหวัดลำปาง นายเฉาเสี่ยวเหลียงกงสุลใหญ่สาธารณรัฐประชาชนจีนประจำจังหวัดเชียงใหม่พร้อมคณะเข้าเยี่ยมแสดงความยินดีกับนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางและแลกเปลี่ยนความคิดเห็นเพื่อสานต่อความร่วมมือในฐานะบ้านพี่เมืองน้องโดยเฉพาะการร่วมมือในการพัฒนาอุตสาหกรรมเซรามิกระหว่างเมืองลำปางและจิงเต๋อเจิ้นให้ก้าวหน้าต่อไป ชุดปฏิบัติการททท.ทำทันทีจังหวัดลำปางลงพื้นที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงทันทีที่ได้รับร้องเรียนว่ามีการลักลอบตัดไม้ทำลายป่าและตั้งโรงงานแปรรูปไม้เถื่อนในพื้นที่ตำบลบ้านแลงแม้จะไม่พบการกระทำความผิดที่ชัดเจนแต่ก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนไม่ให้ลักลอบนำไม้ผิดกฎหมายมาใช้อย่างเด็ดขาดหากพบเห็นการกระทำผิดกฎหมายทั้งเรื่องยาเสพติดและการตัดไม้ทำลายป่าให้แจ้งเบาะแสทางหมายเลขประจำตำแหน่งผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางโดยตรงหรือที่สายด่วน หนึ่งห้าหกเจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หน่วยงานในจังหวัดลำปางร่วมปลูกต้นไม้ในใจคนสร้างจิตสำนึกรักต้นไม้เนื่องในวันรักต้นไม้ประจำปีของชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บริเวณพื้นที่สงวนของที่ทำการนิคมสร้างตนเองกิ่วลมบ้านวังศรีภูมิตำบลนิคมพัฒนาอำเภอเมืองลำปาง ผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางได้จัดประชุมสัมมนาพบปะสมาชิกสภาเกษตรจังหวัดลำปางที่โรงแรมเอเชียลำปางพร้อมบรรยายพิเศษแนวทางการขับเคลื่อนงานด้านการเกษตรกรรมของจังหวัดลำปางมีนายประภัสปัญญาชาติรักษ์ประธานสภาเกษตรกรแห่งชาติร่วมต้อนรับ ข้าราชการและประชาชนทุกหมู่เหล่าร่วมประกอบพิธีวางพวงมาลาถวายบังคมพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าเนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคมที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดลำปาง จังหวัดลำปางได้จัดงานลำปางเซรามิก สองพันสิบห้า เดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจส่งเสริมการท่องเที่ยวเตรียมพร้อมจัดงานเซรามิกแฟร์ในระหว่างวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม ธันวาคมนี้ พบไม้ประดู่มะค่าโมงอายุกว่าร้อยปีถูกกลุ่มมอดไม้ลักลอบตัดออกจากป่าเก็บซุกซ่อนบริเวณป่าท้ายหมู่บ้านบ้านเวียงมอกใต้หมู่ที่หกตำบลเวียงมอกอำเภอเถินเตรียมขนย้ายออกนอกพื้นที่พลเมืองดีแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าตรวจยึดได้ของกลางเป็นจำนวนมาก พุทธศาสนิกชนชาวลำปางร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลอุทิศถวายแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเนื่องในโอกาสครบรอบสองปีแห่งการสิ้นพระชนม์ที่พระอุโบสถวัดเชตวันตำบลหัวเวียงอำเภอเมืองลำปางแพทยสมาคมแห่งประเทศไทยได้จัดประชุมวิชาการนำคณะผู้บริหารนักวิชาการการแพทย์จากส่วนกลางลงพื้นที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับทีมนักวิชาการการแพทย์ในภูมิภาคในพื้นที่จังหวัดลำปาง คณะกรรมการสงเคราะห์เด็กและเยาวชนจังหวัดลำปางได้นำผ้าห่มมหากุศลทอดถวายจัดหาทุนสนับสนุนจัดตั้งกองทุนเพื่อสงเคราะห์เด็กและเยาวชนในพื้นที่ที่ต้องหากระทำความผิด ปิดท้ายกันที่สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางให้จัดกิจกรรมผู้บริหารจังหวัดลำปางพบสื่อมวลชนครั้งแรกที่โรงแรมเอเชียเพื่อสานสัมพันธ์ฉันพี่น้องกับสื่อมวลชนและสร้างความเข้าใจนโยบายการทำงานของผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง บรรยากาศเป็นไปอย่างสนุกสนานด้วยความประทับใจของทุกฝ่าย ท่านสามารถติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ย้อนหลังได้ที่เว็บไซต์สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางชเนลินสมินทรปัญญาประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางอำนวยการผลิต อธิชัยต้นกัญญาและชานรงค์ปันเตสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลำปางรายงาน